สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สามทับสาม ทุกคน วันนี้ครูมายจะมาอธิบายการทำแบบฝึกหัดหน่วยที่ เจ็ด อักษรนำทำให้เสียงต่างไป เรามาดูแต่ละหัวข้อกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากข้อสองใหญ่หน้า ห้าสิบหก กันเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำต่อไปนี้ให้ถูกต้อง คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำที่มีอักษรนำออกเสียงสองพยางค์ พยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียงค่ะ ส่วนพยางค์ที่สองออกเสียงแบบมีหอนำ ตัวอย่างนะคะ คำแรกคือคำว่าขยับเขยื้อน ขยับเขยื้อนมีขอไข่นำ ซึ่งขอไข่นะคะเป็นอักษรสูง นำยอยักษ์ ยอยักษ์คืออักษรต่ำเดี่ยว เราสามารถเขียนคำอ่านได้ดังนี้ค่ะ ขออะขะ หอยออะบอหยับ ขออะขะ ยอเอือนอเยือนไม้เอกเยื่อน
这一次
ขยับขยื่อน
我真的要睡着了。
นักเรียนลองเติมคำอ่านคำที่เหลือดูนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเรามาดูข้อสามใหญ่หน้า ห้าสิบหก กันค่ะ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะต้นให้เป็นคำที่ถูกต้องตรงตามภาพแล้วอ่านคำ ภาพแรกนะคะเป็นภาพของขนุน ขนุนเขียนขอไข่ นอหนู สระอุ นอหนู นักเรียนก็เติมขอไข่กับนอหนูลงไปค่ะ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพของอะไรคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะ เป็นภาพของฝรั่ง นักเรียนก็สามารถเติมพยัญชนะต้นให้เป็นคำที่ถูกต้องตามภาพเลยค่ะ ลองฝึกทำดูนะคะ จากนั้นเรามาดูข้อสี่ใหญ่หน้า ห้าสิบเจ็ด กันค่ะ ให้นักเรียนเติมคำที่มีอักษรนำลงในช่องว่าง ให้เป็นคำที่สมบูรณ์แล้วอ่านคำ นักเรียนดูในกลีบดอกไม้นะคะ คำตัวอย่างค่ะ คำว่าขมี ขมีเป็นคำที่มีขอไข่นำ ขมีต้องคู่กับขมัน นักเรียนก็เติมคำว่าขมันลงไปค่ะ ขมุก ต้องคู่กับขมอม นักเรียนก็เติมขมอมลงไป แล้วก็จะอ่านว่าขมีขมัน ขมุกขมอมค่ะ นักเรียนอย่าลืมเติมคำที่เหลือให้ถูกต้องด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเรามาดูข้อห้าใหญ่หน้า ห้าสิบแปด กันค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำอักษรนำที่มีความหมายตรงข้ามกัน นักเรียนรู้จักคำที่มีความหมายตรงข้ามกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่าชาย ชาย นักเรียนจะต้องเติมคำที่มีอักษรนำลงไปในช่องว่าง คำที่ตรงข้ามกับคำว่าชาย คือคำว่าหญิง หอยออิงอหญิง ชายตรงข้ามกับหญิงค่ะ ต่อไปคำว่าใต้นะคะ ตรงข้ามกับคำว่าเหนือ หอนอเอือเหนือ นักเรียนก็เติมลงไปค่ะ คำที่เหลือให้นักเรียนเติมคำลงไปให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นเรามาดูข้อหกใหญ่หน้าห้าสิบแปดกันค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีอักษรนำตามหัวข้อที่กำหนด หัวข้อแรกที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือหัวข้อชื่อคน นักเรียนสามารถใส่ชื่อคนคำว่าอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นคำที่มีอักษรนำค่ะ ตัวอย่างคำแรกคำว่า หยาด หอยออาดอหยาด คำที่สอง จรัส คำที่สาม คำว่าสวัยค่ะ ที่เหลือนักเรียนลองเติมคำตามหัวข้อที่กำหนดได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเรามาดูข้อเจ็ดหน้าห้าสิบเก้ากันค่ะ ให้นักเรียนเติมคำที่มีอักษรนำลงไปในช่องว่างให้ได้ใจความ ข้อหนึ่งนะคะ เขามีความจุดๆๆ ขันแข็งและตั้งใจเรียน นักเรียนต้องเติมคำที่มีอักษรนำลงไปในช่องว่าง ตัวอย่างนะคะ เขามีความขยัน ขยันขอไข่นำยอยักษ์ ออกเสียงสองพยางค์ค่ะ และคำที่สองนะคะ เติมคำว่าสม่ำเสมอลงไปค่ะ สม่ำเสมอสอเสือเป็นอักษรนำ ออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ที่สองเหมือนมีหอนำ หอมออำหม่ำไม่เอกหม่ำ หอมอเออเหมอ สม่ำเสมอ ข้อสองถึงข้อสี่นักเรียนลองเติมคำที่มีอักษรนำลงไปนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อแปด ให้นักเรียนเลือกคำในหน่วยการเรียนรู้นี้จำนวนห้าคำ มาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดคำละสองครั้ง ให้นักเรียนเลือกคำที่มีอักษรนำที่ปรากฏในเรื่องนี้ในบทนี้นะคะ มาคัดลายมือให้สวยงามค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จนะคะ เรามาดูบันทึกสรุปความเข้าใจกัน การฝึกอ่านและเขียนสะกดคำที่มีอักษรนำ ทำให้ฉันสรุปความรู้ได้ว่า คำที่มีอักษรนำ ออกเสียงได้สองแบบนะคะ แบบแรกคือออกเสียงพยางค์เดียว แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือคำที่มีหอนำ ตัวอย่างคำนะคะ คำว่าหมอน และคำที่มีอนำยอ ตัวอย่างคำคือคำว่า อย่า แบบที่สองค่ะ ออกเสียงสองพยางค์ แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว ตัวอย่างคำ คำว่าขยันค่ะ ประเภทที่สอง คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว ตัวอย่างคำคือคำว่าอร่อยค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ให้นักเรียนลองฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเอง ทำวันละ หนึ่งถึงสอง หน้า สามารถทยอยส่งให้ครูตรวจได้เลยนะคะ รอตรวจผลงานนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ